ยังไม่มาเหลือแค่อากับตอสที่ยังไม่เข้าเมืองแค่นั้นเอง
อยู่กับพี่ไซ
ไม่พี่มีมีพี่ขวดด้วยไงพี่พี่ขวดไม่ได้ออกสล็อตนะ
ขวดมันช่างมันเถอะไอ้ที่นั่นมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
มึงมึงมึงไม่ต้องสนใจอะไรโฟกัสในมือก่อนตอนเนี้ย
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์อย่าเพิ่งแค้เถอะ
หลุยระวังนะ
จะดันมาแล้วนะ
แค่มึงตะโกนบอกกูก่อนนะไอ้สัตว์
จะดันมานะ
โอ้พี่มันแค่แบบไม่ได้ค้างเลยพี่มันไปแบบมันมันไปเรือพี่
โอ้เฮียโอ้ my god
ไม่เล่นไม่เล่นข้างล่าง
จอดรถไหม
เอาง่ายๆถ้าพี่เห็นชนค้างยาวเมื่อไหร่
มึงเอาหน้าชนกับแม่งเลยนะมะ
พี่มันดำด้วยไงเออ
คือพี่ขับเลย
สี่เจ็ดอยู่บนเขานะ
ผมล็อกไว้เลยนะผมล็อกรถไว้แล้วนะพี่
ฟังได้ไหมบ้านบ้านบ้านเราคือป้ายป้ายใหญ่ๆนี่นะเพื่อนรู้นะรู้มือนะ
พี่พี่มันลงมาแล้วปักแล้วนะปักแล้ว
มันมาแล้ว อ๋อหลังไฟ
มันไม่เดี๋ยวนั่นน่ะ
อย่าเพิ่งแคสอย่าเพิ่งแคสเล่นก่อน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 
ยิงมันไวดิยิงมันไวดิ
มามาแล้วมาแล้วมาแล้วลงไปเล่นก่อนดิลงไปเล่นก่อนดิ
คนเดียวพอ
มาแล้วนะมาแล้ว
โฟกัสโฟกัสโฟกัส
อย่าแคสนะแบ็คอย่าแคสนะ
นะมานะตรงบ้านเราตรงบ้านนะบ้านเราตรงบ้านนะฟังกูนะชนนี้มึงชนแล้วกลับมาชนแล้วกลับมาตรงป้ายชนแล้วกลับมาตรงป้ายไปชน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 นวดไป
เราสามคนในวงยี
นวดปืนนี้ลงไปนวดปืนนี้เอาปืนไปนวด
ไอ้มึงมาลงตรงป้ายที่ลงตรงป้ายนี่มึงต้องรีบลงนะมึงต้องลงนะมันลงเยอะเร็ว
ไม่ใช่เราไม่ใช่เรา
ก็ได้แล้วลงก็ได้แล้ว
ไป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 
เร็วๆกูจะปักหลังบ้าน
ปืนนวดเยอะหน่อย
พี่พี่รอปักผมก็รอปักหลังบ้านอยู่
ปักนะกลุ่มใหญ่เลยรถมันอะ
มาลงมาลงมาลงเล่นไปเล่นไป
กูยิงฟรีอยู่ยิงฟรีอยู่
กูโดนสามสี่จับนะกูล่วงนะ
จบจบมันลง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 กูยิงกูยิงล่วง
อ่ะสามสี่ยางแตก
พี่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 ผมโดนครับพี่ช่วยหน่อย
ขึ้นรถได้ขึ้นรถได้ขึ้นรถได้ไหม
ยิงขัดที่อยู่ยิงปืนขัดที่อยู่ยิงปืนขัดที่อยู่ปืนปืนเลยปืนขวาบ้านมันเอาดิมาเอาดิมาเอาดิปืนขวาบ้านมันมาเอาดิ โอ้ย
วนกลับไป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 แต่ไฟเป็นไงบ้าง เข้าไปได้เข้าไปได้เข้าไปเข้าไป
ยิงอยู่ เอาศพมาออกเอาโหลมาชุบบ้านหลังบ้านมาชุบหลังบ้าน
กูตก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 
บูได้บูดี้
เอาไปบิวบูดี้บูดี้คุยกันคุยกันโดนยิงโดนยิงกูโดนยิง คุยกันคิมคุยกันน้อง
มาดิมาดิ
โดนปืนกดอย่างเดียวเลยสัตว์ นี่ข้างหลังยังไม่ตายข้างหลังยังไม่ตาย
เล่นหน่อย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 อย่าเล่นเยอะ
มันมีหลังหลุดประตูนึงมันมีหลังหลุดประตูนึงมึงเห็นป่ะมึงเห็นหลังหลุดประตูนึงป่ะ เวงกูเวงกูเวง
โอ้แย่ว่ะอย่างงี้ ไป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  ไป มันหน่วงว่ะ มันหน่วงชิบหายเลยสัตว์
เอาศพไปหน่อยศพไปหน่อยเอาศพไปหน่อย
โอ้โคตรหน่วงเลยไอ้เหี้ย
ผมล้มผมล้มเอาศพไปหน่อย
โอ้แย่ละ โอ้ยร้ายไม่ออกเลยหน่วงจัด แย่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 หน่วงชิบหายหน่วงจริง
ไฟกลาง
ไป
ชุบแล้วชุบแล้วชุบพี่เปาแล้วชุบพี่เปาแล้วพี่เปาเกิด
นี่ไปไปไปคิมไปคิมไปกูมีรถคิมไป
เอาไปพี่เอาไป
คือเราหายวะพี่
ใช่ใช่มันเอาไปเยอะมันเอาไปเยอะ
พี่ไปเรียกเพื่อนให้พี่เรียกเพื่อนให้เรียกเพื่อนให้
ไปช่วยหน่อยก็ได้นะพี่
ไปชุบเพื่อนนะดิ
ช่วยเพื่อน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 นี่ช่วยเพื่อนนี่
หาเพื่อนหน่อยเจตื่นมามึงหาเพื่อนนะ พี่เปาพี่พี่เปากลับกลับไปเล่นกับเพื่อนกันครับพี่ผมชุบ
ชุบยัง
ครับพี่กลับไปเล่นกับเพื่อน
ไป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  เอาดิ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 
เป็นควยสัตว์เป็นควย
โอ้โหมันตีไม่ขี้ว่ะ
กลับแล้วกลับไปเล่นดีกว่าเนาะ
ใช่เพื่อนหาเพื่อนหาเพื่อนหาเพื่อน
เพื่อนเพื่อนเราตายตรงกลางคนหนึ่งนะ
ไปดิเอาปืนมันไปดิตัวที่นอนอยู่อ่ะเอาปืนมันไปดิ
ปืนเฮียไอสัตว์ปืนเฮียอย่าปัญญาอ่อนดิควาย
ดันไปเอาเพื่อนก่อนดันไปปิดข้างหน้าให้หมด
ไปไปลงกูก่อนลงก่อน
ดันไปปิดข้างหน้าดันไปปิดข้างหน้า
เดี๋ยวหาเพื่อนมึงมามึงดันขึ้นมาตรงกลางเล่นกลางฟ้า
เฮ้ยกูตาย
ดันขึ้นมาดิ ยังให้เอาไปเบาพี่
ไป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 
แม่งหมดเดียวแม่งหมดดิ
เอาเพื่อนนี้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 
เอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนเพื่อนตาย
เอาเพื่อนมึงหาเพื่อนมึงหาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อน
เอาศพไปเอาศพมันไปพี่การ์ดตายห่าหมดแล้ว
มันหน่วงมากเลยแชทหน่วงชิบหาย
ปิดดิปิดดิปิดปิดดิรีบปิดดิกูล้มกูล้มไม่เฉยกูล้มไม่เฉยครับครับ
ไปดิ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 
มึงมึงต้องไปหากลุ่มใหญ่เพื่อนด้วยไปหากลุ่มใหญ่เพื่อนก่อน
มึงรออะไรกันดันขึ้นไปเอาเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยการกูดิการกูดิการกูดิ
เอาศพกลับไปด้วยพี่เอาศพกลับด้วยฆ่าได้
ควยปากหลามจนไอ้เหี้ย
กูตายสัตว์
ควยเลยพี่กู
ไอ้เหี้ย
การเอาศพออกไปก่อนพี่โฟกัสเอาศพออกไปก่อน
เอาไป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 
ชุบเพื่อนด้วยพี่ชุบชุบเพื่อนชุบเพื่อน
มันวิ่งตามกูมาเอาให้กูชุบเพื่อนไม่การกูอีกสวย
มึงโง่ไง
สวยเพื่อนสวยเพื่อนไล่ลำไปไอเด็กเขี้ยม
เปลี่ยนมีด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 
เขี้ย
แล้วมันคุยอะไรล่ะ
เอาข่วยอ่ะกูตายป่ะเอาข่วยอ่ะกูตายป่ะไอ้สัตว์
ค่อยเล่นค่อยเล่นสวย
หลังดิ
ช่วยกูดิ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 ช่วยหน่อยเพื่อนตรงนี้หน่อยสวย
ไอ้สัตว์
มึงคุยเงี้ยมึงคุยอะไรเงี้ยเด็กเหี้ยเด็กเหี้ย
ไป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 
แล้ว
มึงไอ้สัตว์มีแต่เหี้ยเด็กเหี้ยเด็กเหี้ยเหี้ยหมาเหี้ย
ยืนผมยืน
ตะวันขยะตะตู
ชกอยู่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 
โดนยิงโดนยิงเอาดิ
ยื้อ
ยื้อยื้อยื้อคุยอะไรยื้อคุยทำได้แค่ยื้อไม่คุยอ่ะแล้วไม่คุยอะไรเด็กเหี้ยมึงเหี้ยอะไรกัน
มึงไม่คุยอะไร
เหี้ยเหี้ยคุยอะไร
รีเพื่อนรีเพื่อน
คุยอะไร
รีเพื่อนรีเพื่อนดิรีเพื่อนดิ
เพื่อนคุยอะไร
เอาไปเอาไปต่อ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 
กูอยู่บนรถยิงเลยยิงเลยเอารีรีเพื่อนดิ
โอ้ยเฮีย
พี่เปาตายพี่เปาตาย
เอาดิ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 
ยอเพื่อนกูไปไหน
พี่เปามารีเลย
ไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ย
รีเลยชุบเลยชุบเลยพี่อยู่ชุบเลยพี่อยู่บนรถ
เอามาดิไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยคุย
แล้วชุบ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 แล้วมึงไม่ไหวเหรอไอ้เหี้ยไอ้ไอ้แก๊งเรือไอ้แก๊งเรือมึงไหวป่ะมึงไหวป่ะ
ไม่ชุบเห็นไหม
เร็วเร็วเร็ว
ไอ้สัตว์คุยเลย
เอาขึ้นรถมาเอาขึ้นรถมารีเพื่อนรีรีสวยรี
ไม่เห็นจะเก่งเลย
มันเกิดมันเกิดเอาดิเอาดิ
รีเพื่อนรีเพื่อน
เก่งตรงไหนวะไอ้เหี้ยเนี่ยน่าจะมาเล่นไอ้เหี้ย
คุยฝีมือ
คุยกระจอก
ลงลงลงตรงนู้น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 
เฮ้ยมึงอย่าเบ้อมึงอย่าเบ้อมึงดูเพื่อน
ตรงนู้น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 
เอ็มดีมึงพูดมึงดูฝั่งนู้นเร็วเขาเขาฝั่งเขา
อย่าแยกเล่นอย่าแยกเล่นทุกคนอย่าแยกเล่นอย่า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 เล่นกับไม้มึงว้ากับไม้ทำไม
ไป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 ดาวไปไปหาเพื่อนไปกลุ่มใหญ่ก่อน
มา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 ทะลุมาทะลุมาจะหมดแล้ว
เพื่อนเปลี่ยนนี่มาปิดตรงนี้มาปิดตรงนี้เงียบไปเฮ้ย
ไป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 
ไปไปโก้ดิมึงเห็นตัวอื่นไหมนะ
ระวังเนิน
เอ็มดีตรงนี้
บูดมัน
โอ้ยควายเอ็นไม่ออกเลยมึงไอ้เหี้ยเอออะไรสัตว์แก๊งมึงจะหมดอยู่แล้วไอ้ควยอะไรสัตว์นะอย่าเบ้ออย่าเบ้อ
เพื่อนรีเลยครับพี่เปารีเลยพี่
ยิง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 
ดีดีอาคุกนะคุกมาเร็วมาเร็ว
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบพี่กันแล้ว
ไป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 ต่อไปต่อไป
ไปไปเล่นคืนแล้วคืนแล้วกลับมาคืนแล้วชิวๆไม่คิด
ไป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 
มึงเด้งศพหน่อยมึงเด้งศพหน่อยเอ็มดีมึงเด้งศพหน่อย
ไว้ไหนปากดีวะ มึงกลับมาตรงนี้เดียเดีย
เปลี่ยนมีดเลย SMD เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกาก
กระจอกจัดเลยเหี้ยเสียหายไอ้เหี้ยเสียหายเหี้ยแก๊งกากชิบหายเหี้ยเหี้ยแก๊งแตกไอ้สัตว์เหี้ยแก๊งแตก
แตกอยู่ไหน
มึงแตกแน่มึงแตกแน่
แตกแน่
มึงแตกแน่
ไป
เหี้ยกากชิบหายเลยกู
คุยมึงปล่อยมีดอะไร
เอาต่อไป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 
ไอ้เหี้ยใบเหม่อไอ้สัตว์ใบเหม่อเหรอเหี้ยมึงใบเลยเหรอ
มึงอย่าเพิ่งบ้ามึงอย่าเพิ่งบ้ามึงใจเย็นใจเย็นเอาศพไปเอาศพไปใจเย็น
หัวอย่างดังกว่ารู้จักเปล่าเหี้ยอย่างโง่เลยคุย
ทิ้งศพไว้พี่เปาทิ้งศพพี่ไปเกินเกินละเกินละ
พอพอพอเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดมึงเห็นข้างหลังไหมมังหลังไว้อย่าห่วงบ้าไปสัตว์ยกรถไปยกรถไปยก
คนในรถบอกกูหาเพื่อนหาเพื่อน
ยิงดิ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 ไอ้เหี้ย
ศพทิ้งไม่ได้ออกอ่ะ
เบิร์ดดิ
ได้ผม
เอาศพทิ้งก่อนศพทิ้งก่อน
เอาตายแล้วเหรอไอ้เหี้ยกระจอกชิบหายเลย
เลยเหี้ย
สัตว์ขยะ
ไม่ช่วยกู
ชุบไหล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 
เอากูตกกูตาย
พี่เปาชุบพี่เปาหน่อยชุบพี่เปาหน่อย
สวยเสือสวยคุยกูตายบ่อยยิ่งหายเลย
ตรงกลางเราศพประกาศตรงกลางชุบพี่เปาหน่อยชุบพี่เปาหน่อยชุบพี่เปาหน่อยกูล้มชุบพี่เปาหน่อยกูล้มชุบพี่เปาหน่อย
ชุบดิ
ทุเรศเหี้ยไอ้คุยอัปยศอัปปีไอ้เหี้ย
แกเด็กเหี้ย
เดี๋ยวมึงได้แตกแน่เดี๋ยวมึงแตกแน่มึงเด้งส่งดีจอก
ใครมีที่ชุบมั่งชุบหน่อยเดี๋ยวกูปล้นมัน
เดี๋ยวมึงแตก
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะแก๊งนี้นี่มันแคสเก่งจังวะไอ้เหี้ยแคสเก่งปะเนี่ย
เอ้ยมึงมึงเฮียอะไรมึงเนี่ย
โอ้ไม่ได้โอ้ไม่ได้โอ้ไม่ได้ gameplay มันนี่มันแปลกๆมันหายไปได้หมดวะ
ทุเรศเหี้ยเด็กเป็ด
เฮียตายบ่อยแต่ก็แต่ก็ไม่แย่นะ
พี่เปาพี่เปาขึ้นมา
เวตอนได้
ตรงไหนตรงไหน
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ข้างหลังข้างหลังไฟหลังไฟเออแถวแก้ววายเร็วมันมันมารีเพื่อน
ไปลงมารีเพื่อนมึงขึ้นรถมารีเพื่อนมึงขึ้นรถ
มันรีเพื่อนหลังแก้ววาย
หลังแก้ว
มันรีเพื่อนหลังแก้ววายมันก็ลอยก่อน
แถวแก้ววายมาหน่อยนี่เนี่ยป้ารถสีฟ้ารถสีฟ้ารถสีฟ้าสามสามสี่มาหน่อย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ยิงดิยิงดิ
เหี้ย
มันมาถูกทุกจุดเลยวะ
ไอ้สัตว์ไปที่อะไรเหี้ยปากที่เหรอไอ้สัตว์ไปที่อะไร
เฮ้ยมาเอานี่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 เลยมาหน่อยเลยมาหน่อยเฮ้ย
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังข้างหลังเว้ย
เรีบมากระสุนปืนกู
แบ็คกำลังไปแบ็คกำลังไปกำลังไป
กำลังไปกำลังไปพี่กำลังไป
ลางไฟมาดิ
เห็นอาสามสี่ป่ะตรงตรงถนนหลักเลยถนนเส้นเส้นเดียวกันเลยถนนเส้นเดียวกันเลย
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
เพื่อนเล่นอยู่แก้วไว้
รถทางลงดิ
กำลังไปกำลังไปบอกกลุ่มใหญ่ให้แล้วบอกกลุ่มใหญ่ให้แล้วกำลังไป
เหี้ยยาอ่อน
ยัดอยู่ไหน
เอาดิมึงมึง
ไปต่อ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 มันนี้มันหายหมดแล้ว
แก้ววายอ่ะไหนวะ
ไปดูไม่ไม่กลับมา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 
มาตรงยาวมาตรงยาวมาอีก มันอยู่ไปทางไปทางเนี่ยเนี่ยตรงยาวมาเลยพี่หน้าโฮมโปรหน้าโฮมโปร
โอเคโอเค
จี ที บี สีฟ้า
ไปไป
ตรงยาวมาหน้าโฮมโปร
สัตว์ถ้ากูไม่แค้นนะไอ้เหี้ย
ยาวเลยยาวเลย
ไอ้สัตว์สามสิบห้าคนชนะแก๊งมึงสี่สิบคนไอ้ทุเรศตั้งที่หมายแก๊งมึงอะ
จี ที บีสีฟ้า จี ที บี สีฟ้าหน้าผมเลย
ควรเลิกเล่นแก๊งแก๊งมึงไอ้เหี้ย
มันมันหักกลับมันหักกลับ
ไอ้สัตว์
ไปมาทาง
ตรงแก้ววายที่พี่ยกบอกนี่คืออะไรวะ
เฮ้ยมันมีคนแคสเข้ามาอีกเนี่ยอีกเรื่อยๆ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ในไฟ
ไปมึงไปนะมึงไปที่เดิมนี่
งั้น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 มึงมา ถ้าคนแคสมันกลับมาแล้วมึงไปเอานี่ก่อน
ที่ไหนที่ไหน จี ที บี ฟ้าที่ไหนแล้ว
ใต้สะพานใต้สะพาน
เอ็มหลังพาวเลยนะเพื่อน
ฟ้าอยู่ไหนอ่ะ
ตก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 กูลงไปกูลงไป
เป็นไง
ไม่มึงเอาปืน
กูลงแล้ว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 
กูดิ
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้วกูยิงแล้วกูยิงแล้ว
ขยะ
เอาไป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 แบ็คมา
ไปศพแค้นนะคุกศพแค้น
ไอไอศพไป
มาใครมีปืนมาหน่อย
มึงไปหน้าคุกแล้วแล้ว
ไปกำลังไป
ศพแคสหน้าคุกเยอะ
เคลียร์ไหม
ตรงเบลเลอร์
เคลียร์ไปคนจบไอ้นี้แม่งก่อน
อืมอืมอืม
เหี้ยแสบคอเลยว่ะอันนี้ไม่มีปืนพี่